ก็วันนี้ มา ติดตามหลังการขายนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าใช้งานไปแล้วประมาณ 6 เดือนนะครับ แล้วก็ พอดีฝนตกช่วงฝนตกแล้วไม่ได้ใช้งาน พอมาใช้งานแล้วก็เครื่องไม่ทำงาน เวลาเปิดแล้วมันขึ้น P0 P0 เนี่ยคือ ประเด็นหลักก็คือ ขั้วไฟหรือระบบสายไฟนะครับ ก็ทำการถอดสาย ทำการถอดสายออกมาดูเช็คระบบไล่สายดูนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับจะเป็น2ระบบก็คือตัวนี้จะเป็น submerse นะครับดูดน้ำจากใต้ดินขึ้นมา แต่ตัวนี้จะเป็นระบบ หอยโข่งนะครับ ดูดน้ำจากคลอง ไปลงในบ่อในนาในแปลงรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็คือ นำน้ำไปพักก่อน แล้วก็นำน้ำที่มันมีการกลั่นกรองแล้วมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ด้วยจุลินทรีย์ ดังนั้นครับก็คือเบื้องต้นแก้ไขทั้งสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนของหอยโข่งอันนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วน้ำไหลแล้วนะครับ เหลือตัว submerse นะครับ ก็จะดำเนินการแก้ไขเช็คระบบสายไฟให้กับลูกค้าเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้ทำงานได้ เนื่องจากว่า ใช้งานไปนานๆมันอาจจะมีขั้วหลวมนะครับ หรือ มีการเกิดการ spark ในระบบได้นะครับ ก็มาตรวจเช็คให้กับลูกค้าวันนี้นะครับสำหรับคุณโหน่งนะครับ ในระบบ ใช้3ทางนะครับ ในการควบคุมนะฮะก็คือตัวเขาเรียกว่า สะพานไฟหลังเต่า ในการสลับใช้ submerse กับใช้หอยโข่ง ด้วยกล่องควบคุม2ตัวนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งให้ อันนี้ก็คือหลัก การขายนะครับ บริการให้กับลูกค้าขอบคุณครับ
เรา มา ซ่อมระบบแผงโซลาร์เซลล์ครับเขาแจ้งมาว่า ระบบแผงมีปัญหา ผู้ใหญ่พงษ์เขาได้ทำการซ่อมเบื้องต้นแล้ว ตอนนี้ปั๊มหอยโข่งก็กลับมาทำงานได้ปกติแล้ว น้ำไหลแรงดีครับ
โอเค